สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ปาวานชาวนาพันล้านจากจังหวัดยโสธรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ห่างหายไปหลายวันเลยค่ะ ภารกิจแม่ปาวานเยอะมาก เยอะมาก แต่ก็คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคน พยายามจะมาเจอลูกๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ช่องแม่ปาวานชาวนาพันล้านนะคะ ที่ติดตามกันอยู่เนาะ แน่นอนค่ะ วันนี้แม่ปาวานก็มีเทคนิคดีๆ ในการใช้น้ำซาวข้าวที่จะมาทำเป็นน้ำยาล้างไตนะทุกคนรู้ไหมทุกคนรู้ไหมเออ น้ำซาวข้าวสามารถมาทำเป็นน้ำยาล้างไตได้ มีหลายคนที่เขาไปใช้แล้วก็ได้ผลแล้วนะ ได้ผล โดยเฉพาะคนที่กินยาหนักๆนะอ่าอันนี้แม่ประวานได้รับคำแนะนำแล้วก็บอกต่อมาจากเพื่อนๆที่เขาไปทำและได้ผลดี วันนี้แม่ประวานก็เลยจะมาบอกสูตรนี้กับทุกคนด้วยค่ะ ปกติแม่วานใช้น้ำซาวข้าวในการหมักเส้นผมอยู่แล้วนะคะ ทุกคนอืมแม่ประวานเห็นผลดีในเรื่องการที่หมักเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะชะลอการงอกก่อนวัยของเส้นผมได้ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรรูขุมขนเนี่ยกระชับด้วยเวลามาเช็ดหน้านะคะอ่าประโยชน์ของน้ำข้าวเยอะแยะมากมายเลย จะไปล้างน้ำคาวปลาก็ได้ อาหารที่เราซื้อมานะคะปลาอย่างเงี้ยเราไปแช่ด้วยน้ำซาวข้าวมันก็จะลดกลิ่นคาวลงได้ แต่วันนี้แม่ประวานจะมาพาทำสูตรน้ำยาล้างไตง่ายๆด้วยตัวเราเองนะคะ อยู่ที่บ้านเราก็ทำได้ไม่ต้องไปให้คนอื่นทำให้เรา โอเคนะ แม่ประวานเตรียมมาแล้วก็คือไข่ไก่ค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่แม่วานเลือกเป็นไข่ไก่ออร์แกนิกนะคะทำไมถึงเลือกไข่ไก่ออร์แกนิกแม่ประวานแม่ประวานไปลองเคยลองใช้ไก่ ลองใช้ไข่จากตลาดทั่วไปอ่ะ เวลามาต่อยเนี่ยมาแยกไข่แดงกับไข่ขาวมันคาวอ่ะ มันคาวแม่ประวานแบบคาวเตะจมูกเลยอ่ะเนาะแต่ถ้าเป็นไข่ออร์แกนิกเนี่ยที่เขาเลี้ยงแบบปล่อยนะคะกลิ่นคาวมันจะน้อยกว่าหรือแทบไม่ได้มีกลิ่นคาวเลย เราก็จะมาแยกนี่ค่ะ มาทุกคน มาแยกไข่ขาวออกจากไข่แดงนะคะ แม่ประวานก็จะใช้วิธีนี้เนาะอืม เนี่ย แยกไข่ขาวจากไข่แดงค่ะ อ่ะเนี่ย อย่างนี้ค่ะทำง่ายๆค่ะ อ่าจะใช้ไข่สองฟองก็ได้หนึ่งฟองก็ได้ อ่าแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ที่เราสะดวกนะ โอเค อันนี้ไข่ขาวออกมาละ อืม อืมจ้ะเอียงๆเข้าหน่อย แต่จริงจะต่อยลงในถ้วยเลยก็ได้นะคะ ทุกคน จะต่อยลงในถ้วยเลยก็ได้ อืม แล้วก็เอามือช้อนช้อนไข่แดงออกงั้นนะคะได้ เอาที่เราถนัดนะคะ อันนี้แม่ปวางทำแบบนี้เนาะ อ่าทำแบบนี้ โอเค ได้แล้ว ได้ไข่ขาวแล้วนะคะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมได้ไข่ขาวแล้ว ทีนี้แม่ปวางจะต้มน้ำซาวข้าว อันนี้เป็นน้ำซาวข้าว แม่ปาวานใช้น้ำน้ำซาวข้าวน้ำที่สองนะ คือน้ำแรกที่เราซาวเนี่ยมันมันจะมีฝุ่นละอองอยู่ เราก็ไม่ใช้เนี่ยแม่ปาวานจะใช้น้ำที่สองเนี่ย อ่านี่นะคะ อ่าเป็นน้ำซาวข้าวข้าวสี่สายพันธุ์เนาะตัวนี้จะมีข้าวกขสี่สามอืม มีข้าวกขสี่สาม ด้วย มีหอมมะลิแดง มีข้าวเหนียวแดงแล้วข้าวสังหยดพัทลุง แต่เราเอาน้ำซาวข้าวเพื่อไงเขาก็จะออกเป็นสีชมพูนิดๆนะคะอ่า ออกเป็นสีชมพูนิดๆอ่ะทีนี้เราจะต้มนะคะ แม่วานใช้หม้อกระทะไฟฟ้าค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเสียบปลั๊กก่อนอ่ะ มันจะเดือดเร็วมาก จะเดือดเร็วมาก อืม นี่ ต้มไป นี่ค่ะ ใส่น้ำหม้อเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน อ่า นี่นะคะ นี่รอให้หม้อเดือดค่ะทีนี้ รอให้หม้อเดือดก่อน อืม แม่ประวานตัดต่อคลิปวิดีโอไม่เป็นนะ ตัดต่อคลิปวิดีโอยังไม่เก่ง แม่ประวานก็ใช้วิธีนี้แหละ อยากจะมาถ่ายทอดแบบบอกเทคนิคนี้กับทุกคนเนาะ <laughs> แม่ประวานก็จะใช้วิธีบ้านๆแบบง่ายๆว่า อยากทำให้เห็นว่าเฮ้ยเออบางทีเราไม่จำเป็นต้องตัดต่อคลิปวิดีโอเก่งนะ ถ้าเรามีของมีดีอยู่ในตัว เรารู้เราเราเชี่ยวชาญเรื่องอะไร เราก็อยากจะมาบอกในเรื่องนั้นๆเนาะอืม นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดือดแล้วเราก็จะมาเทใส่ เทใส่กับไข่ขาวของเรา เริ่มเดือดแล้วค่ะ เริ่มเดือดละ เริ่มเดือดแล้วจ้ะ สักครู่ค่ะ น้ำสักข้าวเดือดแล้วนะคะ ทุกคน อ่า น้ำสักข้าวเดือดแล้ว เดี๋ยวเรามาตักใส่แก้วเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่แก้วนะคะ มา เอาน้ำสักข้าวที่ต้มเดือดแล้วค่ะ ตักใส่แก้วเลยค่ะ หนึ่งแก้วค่ะ เห็นไหมเราจะเห็นว่าไข่ขาวมาเริ่มขุ่นแล้วใช่ไหม อ่า ไข่ขาวเริ่มขุ่นแล้วค่ะ นี่ก็ไปเสิร์ฟได้เลย ก็อาจจะเติมดอกเกลือนิดๆลงไปก็ได้นะคะ เนี่ย เย้ กินได้เลยจ้า เนี่ย แค่นี้ละค่ะ เห็นไหมคะว่ามันง่ายนิดเดียวเนาะ ลองไปทำดูนะคะ เราจะใช้ไข่ขาวสองฟองก็ได้ หรือฟองหนึ่งก็ได้ ลองดูก่อน ลองดูก่อนนะคะ อันนี้ให้คนที่เขาเป็นโรคไตนะคะ กิน กินตอนเช้าก่อน กินอาหาร เช้ามาทำเลยค่ะ เราต้มน้ำที่เราดื่มกาแฟอยู่แล้วเนาะ เราก็เอาน้ำนั่นแหละค่ะมาใส่เนี่ย เออ ง่ายๆ หวังว่าวันนี้จะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ รักษาตัวเองค่ะง่ายๆ ที่บ้านก็ทำได้โอเคนะ แค่มีน้ำซาวข้าว แต่อยากจะเน้นให้ใช้น้ำซาวข้าวที่เป็นจากข้าวออร์แกนิกนะคะ เอ่อ ข้าวออร์แกนิกคือข้าวที่ปลูกแบบไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่มียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเนาะ ถ้าไม่รู้จะหาข้าวที่ไหนก็ แจ้ง ทักแม่ประวานมาได้เลยค่ะ ที่เพจประวานชาวนาพันล้านได้นะจ๊ะ เนาะ แม่ประวานจะส่งข้าวออร์แกนิกให้ถึงบ้านเลย โอเคนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเอาน้ำนี่ไปให้คนที่เป็นโรคไตก่อนนะ จ้ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน